เจริญเวชศักดิ์ศรีนั่นเองนะคะทางด้านผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ผายค่ะ สวัสดีค่ะคุณจุ้ยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ม่อนครับ
ค่ะเป็นยังไงบ้างฮะในตอนนี้ในส่วนของบรรยากาศตลาดเองนะคุณจุ้ยค่ะเชิญค่ะ
ก็โดยภาพรวมเนี่ยอาการไม่ดีสักเท่าไหร่นะในส่วนของตลาดหุ้นทั่วโลกเลยนะฮะตั้งแต่ตลาดหุ้นยุโรปตลาดหุ้นสหรัฐรวมถึงตลาดหุ้นเอเชียนะฮะก็เนื่องมาจากความกังวลนะฮะภาวะฟองสบู่ของหุ้น AI ทั้งหลายแหล่นะครับ ไม่รู้ว่ามันเกิดหรือยังนะฮะแต่อันนี้คือความกลัวที่มันเกิดขึ้นนะแล้วก็ตลาดเอเชียต้องบอกว่า Impact ค่อนข้างเยอะแต่ว่าสิ่งที่เราเนี่ยสังเกตเห็นมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับก็คือในแง่ของ เม็ดเงินหรือ flow ของเงินน่ะ เข้ามาอยู่ในดอลลาร์เพิ่มสูงขึ้นครับ
ไปถือดอลลาร์แทนใช่ไหมฮะ
ใช่เข้ามาอยู่ในดอลลาร์มากยิ่งขึ้นก็แปลว่าอะไรแปลว่า หรือว่าณตอนนี้เนี่ยดอลลาร์มาอยู่ในสถานะ นะฮะ สินทรัพย์ป้องกันความเสี่ยงแทนทองคำ หรือไม่ นะฮะใช้คำว่าหรือไม่นะเพราะว่า ภาพเนี่ย มันก็ยังไม่ชัดเจนแต่ในมุมผมอ่ะไอ้ภาวะไม่ชัดเจนนี่แหละน่าสนใจ
แบบไหนฮะ ไม่ชัดเจนแบบนี้ชอบแบบไหนฮะ
เพราะราคามันยังไม่ขึ้นไปมาก
ภาพ โอ้
ครับ
ค่ะ
นี่คือภาพของ dollar index ครับ
ก็ต้องลองสิต้องลองดอลลาร์ only ใช่ไหมฮะ
ใช่ถูกต้องเลยครับผม
อื ม ค่ะเงินลงทุนนะฮะ
ผมก็เลยมองว่าช่วงนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าเรา โฟกัสนะฮะไปที่ดอลลาร์ ในแง่ของ Product ในบ้านเราเนี่ยโดยเฉพาะในตลาด
อืม
TFEX เนี่ยก็มีพวก currency future นะฮะที่สามารถทำให้เราถือดอลลาร์ได้ครับ
ค่ะอ่ะ มา มีสินทรัพย์เดียวในโลก ที่ยังตามเข้าไปได้อยู่คือ ดอลลาร์เชิญค่ะคุณจุ้ย
ใช่ ตัวที่ค่อนข้างชัดเลยนะฮะก็คือยูโรดอลลาร์ครับ นะฮะ
ค่ะ
ซึ่งยูโรดอลลาร์เนี่ยนะครับเราอยู่ฝั่ง short มาสักพักหนึ่งแล้วนะฮะ
short ยูโร
การ short ยูโรดอลลาร์หมายความว่าขายดอลลาร์ ขายยูโรซื้อดอลลาร์ นะครับ ซึ่ง ก็ใครมีของอยู่ก็แนะนำโฮต่อไปนะสำหรับ
อืม
ขา short ณตอนนี้เนี่ยจุด stop loss ของเขานะก็จะอยู่ที่ บริเวณ 1.1668
ค่ะ
นอกเหนือจากยูโรดอลลาร์เราสามารถถือดอลลาร์ผ่านอะไรได้อีกผ่านดอลลาร์เยน
อืม
เยนอ่อน ดอลลาร์แข็งนะฮะ เราอยู่ฝั่ง long USD JPY ในความหมายก็คือเราซื้อดอลลาร์ขายเยน
เย็น อืม
ซึ่งจุด stop loss ล่าสุดอยู่ที่ 151.54 นอกเหนือจากดอลลาร์เยนนะฮะที่เราสามารถถือดอลลาร์ได้แล้วนะฮะดอลลาร์บาทก็สามารถที่จะทำได้เหมือนกันนะสิ่งที่เราทำก็คือ long USD TSB ตรงนี้นะครับ ในความหมายก็คือซื้อดอลลาร์ขายบาท
ค่ะ ไทยบาทอืม
โดยเรามีจุด stop loss นะที่ 32 บาท 10 สตางค์ครับผม
ค่ะ
ถัดจากดอลลาร์บาทนะบาทมันก็ไปกระทบชิ่งเจ้าฝั่งยูโรด้วยเหมือนกัน
เยนดอลลาร์เออ
ยูโรบาทเริ่มต้นด้วยยูโรบาทก็อยู่ฝั่ง
เออ บาท
short นะฮะ stop loss 38 บาท 15 สตางค์
ค่ะ
จากยูโรบาทมาดูเยนบาทนะครับ เยนบาทอยู่ฝั่ง short เหมือนกัน stop loss 21 บาท 42 สตางค์นะครับ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ มีการประกาศตัวเลข CPI ของบ้านเรานะฮะตัว Core CPI นะฮะตัดในเรื่องของราคาอาหาร ราคาพลังงานออกมาเนี่ยเหลืออยู่ 0.61% นะครับ ก็ต่ำลงเมื่อเทียบกับครั้งก่อนหน้าแล้วก็ต่ำกว่าคาดด้วย ในขณะที่ตัวเลข CPI นะฮะติดลบ 0.76% ต่ำกว่าครั้งก่อนหน้า ต่ำกว่าคาดนะครับ ก็ต้องบอกว่าตัวเลขนี้เนี่ยนะฮะเปิดโอกาสที่จะทำให้กนง.เนี่ยปรับลดอัตราดอกเบี้ย
อืม
ซึ่งถ้ากนง.ปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะฮะมันก็จะไปกระทบชิ่งนะทำให้เนี่ยบาทเนี่ยอาจจะอ่อนค่าได้ครับผม
ค่ะ อืมค่ะ
ครับ
อ่ะก็หมดแล้วเนาะสำหรับเรื่องราวของค่าเงินในตลาด TFEX นั่นเองนั่นคือตลาด TFEX นะฮะค่ะเดี๋ยวเราไปดูทองคำไหมฮะคุณจุ้ยว่ายังไงต่อสำหรับทองคำค่ะ
ครับ สำหรับทองคำเองนะฮะก็แน่นอนฮะก็ไปโฟกัสกันที่ดอลลาร์เหมือนเดิม ดอลลาร์เริ่มมามีอิทธิพลในเชิงลบต่อราคาทองคำนะครับ
ค่ะอืม
ดอลลาร์แข็งค่าทองก็ร่วงนะครับ เมื่อคืนนี้ทองปิดลบนะฮะปิดไปที่ 3,931 เหรียญ เช้านี้ rebound ขึ้นมานะครับ ใน Time Frame Daily เนี่ยเรายังอยู่ฝั่ง short ครับ
Rebound short นะอืม
Stop Loss อยู่ที่ 4,020 เหรียญ นะครับ การ rebound ขึ้นมาของทองคำนะส่วนหนึ่งก็ ในอีกมุมหนึ่งเนี่ยทองคำก็อาจจะยังคง มีสถานะนะฮะ ในการป้องกันความเสี่ยงด้วยเหมือนกันนะฮะในแง่ของตลาดหุ้นที่ปรับตัวลดลงกันทั่วโลกทองคำก็ เป็น safe haven ด้วยเหมือนกันนะฮะแต่ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ทองคำอาจจะเป็น safe haven ตัวเดียวตอนนี้มีดอลลาร์มาแข่งด้วยเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นการเปรียบเทียบกันนะฮะระหว่าง ดอลลาร์ระหว่างทองคำนะดอลลาร์อันนี้ก็รวมไปถึงเจ้าตัว
ค่ะ
บอนด์ด้วยเหมือนกันบอนด์ของสหรัฐนะซึ่งถ้าเปรียบเทียบกันทองคำไม่มีดอกเบี้ยแต่บอนด์สหรัฐมีดอกเบี้ย
อืม
นะครับ
ค่ะ
4% เลยทีเดียว ก็
อืม
อาจจะ ขึ้นไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่นะสำหรับทองคำส่วนใน time frame 4 ชั่วโมง นะฮะ เราอยู่ฝั่ง short
Short
โดยมี stop loss นะฮะ 4016 ทีนี้เนี่ยกรอบในการ rebound ของเขา นะครับสมมุติถ้าเขาจะ rebound มีแนวต้าน 3967 ไปจนถึง 4,000 กับอีก 2 เหรียญ rebound short ซึ่งช่วงบ่ายๆเนี่ยจะมีการประกาศ ตัวเลข Service PMI ของฝั่งยูโรโซน นะครับก็คาดว่าน่าจะออกมาดีนะฮะแล้วน่าจะส่งผล ทำให้ราคาทองคำช่วงบ่ายๆเนี่ยเด้งได้ ประเด็นคือถ้าเด้งไม่พ้นบริเวณโซนแนวต้านที่เราให้ไว้เนี่ยมันก็จะเป็นในลักษณะของการ เด้งแล้วก็ short นะครับ ส่วนโซนเป้าหมายทางด้านล่าง 3897 3932 นะครับ ซึ่งในช่วง night session นะฮะ สองทุ่ม 15 เนี่ยจะมีการประกาศตัวเลข ADP Non Farm นะครับ แล้วคาดว่าน่าจะออกมาดีเพราะฉะนั้นณช่วง night session เนี่ย ราคา ทองคำ อาจจะร่วงได้ครับ
ถ้าชอบตอนนี้ก็ได้นี่ใช่ไหมฮะคุณจุ๋ย
ก็
rebound ส่วนแนวต้าน
รอ ใช่รอลุ้นช่วงบ่ายเพราะว่าตัวเลข PMI ใช่
ช่วงบ่ายช่วงบ่าย อ่าใช่ใช่
ตัวเลข PMI ของยูโรโซนมันอาจจะทำให้ทองเด้งได้มากกว่านี้
โอเคอ่ะ
ครับ
ได้เลย นี่คือทองคำเนาะ
ครับผม
แล้วมีอะไรอีกอะทองคำ
แล้วก็มี silver silver ก็อยู่ฝั่ง short เหมือนกัน
อ่า silver
silver ก็อยู่ฝั่ง short
ค่ะค่ะชอบยังไงฮะ silver
stop loss ของ silver นะฮะอยู่ที่48เหรียญ89เซนต์ตรงนี้ ถัดจาก silver
บิตคอย
ดูอะไรต่อดีครับบิตคอยโอ้โหบิตคอยนี่โดนเทกระหน่ำเหมือนกัน
บิตคอย อืม
นะครับ เมื่อคืนนี้ปิดที่ระดับ 101,030 นะฮะหลุด 106,955 เหรียญซึ่งเป็น จุด stop ขา long รอบล่าสุดนี้ เพราะนั้น Bitcoin ก็
อืม
กลับมาอยู่ฝั่ง short นะครับ stop loss 110,320 เหรียญ
ค่ะ
นี่คือภาพใน
ค่ะ
time frame daily ไปดู time frame weekly โอ้โห weekly นี่ต้องบอกว่าเสียวไส้อยู่เหมือนกันนะฮะสำหรับ
ค่ะ
Bitcoin อยู่โซนบนนะฮะแล้วก็เพิ่งหลุดลงมาสำหรับ week นี้ครับผม
อืม ต่อไป S50 Z ค่ะคุณจุ้ย
Set 50 Future นะฮะเมื่อวานนี้ต้องบอกว่าอาการไม่ดีนะอาการไม่ดี
อืม ย่อเหมือนกันนะ
เมื่อวานนี้ปิดร่วงนะฮะปิดแถวๆ839นะครับ เอาใน time frame daily ก่อน time frame daily ขา long ของเราเนี่ย นะครับ มีstop loss เนี่ย820 และก็มี trailing stop เนี่ยที่850 ซึ่ง เมื่อวานปิดต่ำกว่า850 ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเพราะฉะนั้นคำแนะนำสำหรับ time frame daily นะฮะ ปิด long แล้วก็ wait and see นะครับ
อืม
ส่วน time frame 1 ชั่วโมง time frame 1 ชั่วโมงเนี่ยเรา follow short มาก่อนเลยนะครับ ตั้งแต่เมื่อวานนี้ นะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่เมื่อวานนี้
อืม
แล้วก็ณขณะนี้เนี่ยจุด stop loss ของ time frame 1 ชั่วโมงจะอยู่ที่ 842 จุด
ค่ะ
ส่วนแนวต้านวันนี้นะฮะโซน
อืม
835 839ไปจนกระทั่งถึงนู่นเลย 842 ถ้าชุดที่ rebound ขึ้นมาเนี่ยไม่ผ่าน โซน 842 เนี่ยมันก็อาจจะเป็นจังหวะในการ rebound เพื่อ short ได้เหมือนกัน นะครับผม
อืม
ส่วนเป้าหมายทางด้านล่างนะครับ
ค่ะ
ก็จะอยู่ที่
2 4
82 827 831 ครับผม
8 7 7 8 3 1โอเค เป็นเด้ง short เนาะอืม
ใช่
นี่ก็เป็นเรื่องราวของทางด้านตลาด TFEX ในประเทศไทยที่มีสินค้า ให้นักลงทุนได้เทรดกันอยู่นะฮะ โอเคแล้วมีอะไรอีกไหมคุณจุ้ยที่คุณจุ้ยจะเพิ่ม
อ๋อแล้วก็มี
ไม่มีนะ
Single Stock ครับผม
เชิญค่ะ
Single Stock เนี่ยนะฮะโอ้โหต้องบอกว่าโดนกิน stop ไปหลายตัว นะฮะ ผมจะมาอัปเดตตัวที่เหลืออยู่นะฮะตัวที่เหลืออยู่มีอะไรบ้าง
อืม
ตัวแรกเนี่ยก็จะเป็น B Grim
ค่ะ
stop 1450กับโดน stop ไปที่ 43.50 นะฮะเมื่อวานนี้ TU ยังอยู่นะฮะ stop 12.60 บาทก็อาจจะได้อานิสงส์จากบาทอ่อนนะฮะ SCGP
ค่ะ
16.80 บาท AOT ยังสู้อยู่ stop 39.25 บาท KCE 24.20 บาท MTC 39.25 บาท BH โอ้โห ต้องบอกว่าโกงความตายแล้วก็ขออนุญาตฝืนถือนะฮะ แล้วก็ถอย stop มาที่ 170 เพราะว่าก่อนหน้านี้นะจุด stop ของเราอยู่แถวๆ 170.50 บาท นะฮะ แต่ขออนุญาตฝืนถือแล้วถอย stop ไปที่ 170 วันนี้ BH บวกมา และตัวสุดท้ายเป็น
อืม
OR ครับ stop อยู่ที่ 13 บาท
ค่ะ
ครับ
อ่ะ ก็เหลือแค่นี้เนาะ
แค่นี้ใช่ครับ
<chuckles> นักทุนบอก คุณจุ้ยยังมีเหลือพวกเราไม่มีเหลือแล้ว ก็จริงๆไม่มีคำถามจากนักทุนเลยนะคุณจุ้ยเงียบกริบกันหมดเลยนะฮะ
ครับ
ตลาดตอนนี้ อ่ะก็ตัวที่เด้งขึ้นมาที่พี่เห็นนะในกระดานตอนนี้หลังจากตลาดวูบลงไปตอนนี้ก็เด้งกลับมาตลาดเขย่าดีจังเลยนะ มีแอดวานนะฮะที่ตีกลับมาเป็นบวก True BDMS TTB กราฟกราฟเป็นยังไงกลับมาแล้ว กลับมาได้ไหม
กราฟ
เด้ง short หรือเปล่าคะ
คงไม่เด้ง short เพราะว่ากราฟเนี่ยอยู่โซนล่าง
อืม
นะฮะอยู่โซนล่าง ผมให้ดู time frame weekly ประกอบ นี่เขาอยู่โซนล่างนะฮะคงไม่เล่นหน้า short นะสำหรับกราฟครับผมอาจจะ
อ่า
รอจังหวะกลับตัวใหม่ของเขาอีกรอบหนึ่งก็คือเบรกแถวๆ 44.75 บาท แล้วค่อย follow ตามใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ
อืม ได้ค่ะสำหรับตัวที่เคยแนะนำกันนะฮะได้ค่ะคุณจุ้ยขอบคุณมากเลยนะคะคุณจุ้ยขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะนี่ก็เป็นรายละเอียดของ บรรยากาศที่เกิดขึ้นนะคะต้องบอก